ข้อสอบศัพท์ข้อนี้ใครทำได้คือแบบขอให้เข้ากฟผได้นะคะเขาบอกอย่างนี้ To make a change to your current สักอย่างหนึ่งหายไป you must contact Wonder Travel at least one week before your trip นะคะถ้าคุณจะเปลี่ยนนะคะสักอย่างที่หายไปคืออะไรนะคะ ดูจาก choice ค่ะ คุณจะต้องติดต่อบริษัทนี้อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ล่วงหน้าก่อนเดินทางนะครับข้อ A คือ task แปลว่างานค่ะ งานตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานเหมือนคำว่า work คล้ายๆกันนะครับข้อ B ค่ะ itinerary อันนี้คือยากมากค่ะ มันแปลว่าแผนการเดินทางค่ะหมายความว่าเวลาไปทัวร์ก็จะมีใบเห็นปะว่าไปไหนบ้างวันนี้นะครับและข้อ C ค่ะ medication แปลว่ายาหรือว่าการรักษาก็ได้นะครับและข้อ D dog ค่ะ supply นะคะแปลว่าคำนี้ค่ะเสบียงหรือว่าข้าวของอะไรก็ได้นะคะเรียกว่า supply ได้หมดเลย ทุกคนคะหนึ่งมันเกี่ยวกับการเดินทางถูกป่ะสองคือนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงกับมัน อันไหนเป็นคำตอบคะคำตอบคือ ถ้าจะเปลี่ยนแผนการเดินทางนิดหนึ่งนะคะคุณต้องติดต่อมาก่อนล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์ตอบข้อ B boy ค่ะ ถูกต้องกันไหมเอ่ย ถ้าถูกนะคะ เตรียมตัวเข้ากฟผได้เลยค่ะ